สวัสดีครับพี่น้องครับผม เอ๋ พจนา channel นะครับ มาบอกพี่บอกน้องนะครับ มื้อคืนนี้ไลฟ์สดอยู่นะครับ มื้อนี้บ่ได้ไลฟ์สดนะครับ พี่น้องคิดฮอดเด้อ พี่น้องคิดฮอด บ่ได้ไลฟ์สดครับ มื้อนี้บ่ได้ไลฟ์ ครอบครัวไก่ล่าบ่ได้ไลฟ์นะครับ สิขับรถเข้าไปในเมืองจักหน่อยนะครับ ไปแถววัชรพล พอดีหมู่พวกเพิ่นว่า ให้มาหาแหน่ว่าซั่น เป็นที่เป็นวันคล้ายวันเกิดนี่ล่ะนะครับ ของเสี่ยวอีกทางหนึ่งนะครับ ก็เลยสิออกไปหาพี่หาน้อง เอเลยมาบอกว่ามื้อนี้บ่ได้ไลฟ์สดนะครับ บ่ได้ไลฟ์เด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้ไลฟ์ ก็คิดฮอดคิดถึงพี่น้องแฟนคลับ FC คือเก่า กราบขอบบุญขอบคุณ ยอดก็ขึ้นเรื่อยๆนะครับ แฟนคลับ FC ผู้ติดตามนะฮะ ก็เหลืออยู่น่าจะประมาณ 100 น้อยๆ บ่ฮึ หรือบ่ถึง 100
ไม่ถึง
บ่ถึง 100 เนาะ
ครับ เหลืออยู่ 39
ก็บ่ถึง 100
39 ก็ครบ 42,000
ครับ 42,000 นะครับ บ่ถึง 100 นะครับ กราบขอบคุณหลายๆ นะฮะ สำหรับแฟนคลับ FC ทุกกำลังใจนะครับ ที่ฮักและก็เมตตา แล้วก็ออกไปนี่ก็จะได้ไปส่งสบู่ให้กับแฟนคลับ FC คือกันนะครับ มื้อคืนสั่งมานะครับ ด้วยความเต็มใจเลยนะฮะ ส่งฟรีนะครับ ไม่มีค่าส่งนะฮะ เอ๋ไปส่งเองพร้อมนะครับ คิดฮอดคิดถึงคือเก่านะครับ ก็คิดว่ามื้อแลงคือสิได้ร้องเพลง คันได้ร้องเพลงก็สิถ่ายเนาะ ถ่ายแล้วก็เอามาต่อให้พี่ให้น้องได้เบิ่งว่าร้องเพลงหยังแหน่ลงไปเลย
ครับ
จังซี่นะครับ แล้วก็มื้อนี้ก็ขอบคุณสำหรับรายการทีวีนะครับ โทรมานัดกันว่าวันที่ 14 ธันวานะครับ ไปบันทึกเทปนะครับ ไทย PBS นะฮะ อีกนะครับ มันโทรมานะครับ ว่าให้ไปฮ้องเพลง ก็สิฮ้องเพลงของเจ้าของแหน่ ลูกทุ่งอีสานแหน่ ของครูบาอาจารย์นะครับ ฝากติดตามแหน่ก็แล้วกันครับ น้องโอพร้อมนะครับ โอ พจนานำนะครับ รักทุกคนนะ เดี๋ยวตามไปครับ เดี๋ยวออกไปส่งของให้แฟนคลับ FC ก่อนครับ ส่งสบู่ส้มเอมุกก่อน แล้วกะสิเลยไปแถววัชรพลนะครับ ในเมืองสิไปงานวันเกิดล่ะครับ ของเสี่ยวของหมู่ของพวก ร้องเพลงเดี๋ยวเอสิอัด แล้วก็ลงคลิปให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนะครับ รักทุกคนจ้า ตามไปครับ นี่ ค่ะ ออกมาแล้วครับพี่น้องครับ ไปส่งของให้แฟนคลับ FC ที่น่ารักนะครับส่งสบู่ครับ จะค่อยสิเลยไปงานนะฮะ อยู่จังหวัดอุบล นะครับ สั่งเมื่อคืนนี่แหละครับ อุบลราชธานี นะฮะ โอ้แดดยังร้อนอยู่ด้วยนี่ แสบตาเนาะพี่น้องเนาะ บ้านเฮาว่าหนาวแล้วนะครับ อุณหภูมิลดลง 2-5% แม่นบ่เนาะ เม่นมาให้เบิ่งในเด้อครับว่าหนาวบ่จังหวัดใดหนาวแน่นะครับ ส่วนทางกรุงเทพนะฮะ เมื่อคืนนี่ หนาวได้ใส่เสื้อกันหนาวหน่อยนึง ข้าวเดียว <laughs> เหงื่อสัดออก ดึกๆมาตื่นยามเช้ามากครับ มีละอองฝนอยู่ครับแต่ว่า หันบ่ตก พอบ่ายสองมาก็ได้แดดหน่อยๆนะฮะ ได้แดดนิดนึง เกี่ยวข้าวซุมื้อก็ง่ายเนาะพี่น้องเนาะได้ใส่รถเกี่ยวเอาใส่รถเกี่ยว บ่คือสมัย เอแต่กี้ เกี่ยวแล้วก็ใส่ คนนี่แหละเกี่ยว ลงแขกกันแน่หน้าว่านนะครับ ใส่เหล่าโท เมากุ๊บคือกัน ม่วนนะครับเอาแห้งกัน อยู่บ้านนะครับ ทั้งจังหวัดสุรินทร์ นะครับทั้งอุบลเฮา ตอนนี้ หน่อยๆเอก็เรียนอยู่อุบลนะครับ เรียนอยู่อุบล อุบลราชธานี นะครับ แมงมันคือสิหลายเนาะพี่น้องเนาะ แมงมัน บ้านเฮา หรือว่ายาหลายมันก็บ่ค่อยมีว่าคือใด สมัยเอ เป็นบ่าวแว่งๆนี่โอ้แมงมันหลาย แฟนคลับ FC ยังสั่งได้เด้อครับพี่น้องครับ สบู่ส้มเอมุกสบู่องุ่นเอมุกครีมหน้าใสยังสั่งได้ ตลอดนะครับแล้วก็ส่งฟรีนะฮะ ฟรีค่าส่ง นะครับ ฟรีค่าส่งทั่วประเทศสำหรับแฟนคลับ FC ของ เอนะครับ รถหลายคัก มีแต่แล่นเร็วๆ <laughs> บ่ฟ้าวนะครับ ทันอยู่ ส่งทันอยู่ คันส่งมื้อนี้ก็มื้ออื่นนะครับ มื้ออื่นช่วงบ่ายๆ นะครับ อุบล โอ้ ถืกแดดบัดนี้ จวดจาดขนาดนะฮะ จวดจาดขนาดนะครับ เดี๋ยวผมสิอัปเดตให้ฟังอีกเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้อง ที่มื้อนี้ได้คุยกัน รายการไทย PBS นะครับ ไปติดต่อมาไปบันทึกเทปร้องเพลงครับ วันที่ 14 ธันวานะครับ นะฮะ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเอขับรถก่อน เดี๋ยวถ่ายต่อเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งครับผม ส่งแล้วครับพี่น้อง เรียบร้อยแล้วเด้อครับ แฟนคลับ FC ที่น่าฮักนะฮะ ซอยสนับสนุนสบู่ส้มเอมุกนะครับ จังหวัดอุบลราชธานี มื้ออื่นช่วงบ่ายๆ รอรับได้เลยนะครับ รอรับได้เลยนะครับ แฟนคลับ FC ของเอน่าฮักสุคนสุคนนะครับ กราบขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจที่กดติดตามนะครับ ขึ้นมื้อละ 100 กว่า มื้อละ 200 สาธุนะครับ ดีใจ นี่คือกำลังใจอันยิ่งใหญ่นะครับ เอบ่มีหยังตอบแทนนะครับ คันพี่น้องสั่งสบู่กับเอบ่ต้องให้พี่น้องออกค่าส่งนะครับ เอออกให้เองเลยนะครับ จั่งใดก็ให้พี่น้องติดตามนะครับ เอ๋ พจนา channel เอ๋ พจนาแฟนเพจนะครับ <coughs> คิดฮอดน้องนุ่งนะครับ ศิลปินสุผู้สุคนนะฮะ มื้อนี้ลงคลิปน้องเขมฟ้อน คิดฮอดน้องหอมๆ อยู่นะฮะ อยู่ไสเนาะเขมเอ้ย นะครับ บอสโจ กับนะครับ ทีมงานเฮานะฮะ ว่าสิเป็นแฟนคลับ FC นะครับ สุผู้สุคนเนาะ มันผูกพันกันนี่จั่งใด ฮักแพง เออ่านทุกเม้นนะครับ อ่านทุกเม้น แล้วก็ตอบกดใจให้ทุกเม้นนะครับ ทุกกำลังใจนะครับ แฟนเพลงคือผู้ที่มีพระคุณนะฮะ ของเอ มีเสื้อใส่ซุมื้อก็ย้อนแฟนคลับ FC มีข้าวกินนะครับ ก็ย้อนแฟนคลับ FC นะครับ ได้เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้ากับแฟนคลับ FC ได้เบิ่งพ่อเบิ่งแม่กับแฟนคลับ FC บ่ถิ่มบ่ทุ่มนะครับ ตั้งแต่เริ่มเป็นหมอลำ เริ่มเป็นนักร้องมานะครับ เอผูกพันกับแฟนคลับ FC ตลอดนะฮะ ขึ้นเวทีนี่เอบ่ย้านเมื่อยนะครับ ว่าแต่แฟนม่วนถืกใจนะครับ อยากฟังบอกร้องหมดว่าแต่จำได้นะครับ <laughs> นะครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวจักหน่อยสิถ่ายให้เบิ่งอีกว่าฮอดหมู่ฮอดพวกแล้วเป็นจั่งใดนะครับ ให้พี่น้องมีความสุขครับผม กราบขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม